สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
แล้วเอาไปใช้เถอะ มา
อันนี้ซักเลยใช่ไหมปอน
น่าจะ
ยัง
สีสันแบบเหมือนผ่านศึกมาหนักอะ
พอดีแหละ เราไป จัดราวนั้นเลย
จัดเลยใช่ไหม
โอเคโอเค
ใช่
แล้วก็
เดี๋ยวพี่เป็นธุระให้
วันนี้เดี๋ยวจะเอาที่นอนไปส่งน้องๆด้วยนะเพราะว่า
นายล่ะบอกว่าจะเอาราวอะไรไปอ่ะ
น่าจะเอาไปลำบากอยู่
นั่นไง
ดูไง
นี่บอกสองอันนี่บอก
ได้ แล้วเอาของเรามาดิ
ไม้ไผ่มาด้วยนะฮะเดี๋ยวเราขนของขึ้นก่อน เนาะ
เข้าค่ายลูกเสือก่อน
เอาไผ่ลูกเสือ
ใช่
ไอ้ไม้ไผ่ไม่แยงตากันนะ
โอ้ของเต็มรถแล้วอ่ะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเต็มแล้วเหรอ
ใช่
ไอ้ก้าว
ก็เราต้องเปิด
อะไรนี่
อันนี้สายยางเรานะ
ท้ายวิ่งก็ได้มั้ง
ไม่ต้องเปิดก็ได้
ได้อยู่
เราจุดเข้าไปเลยดีกว่า
เหรอ
กลัวมันจะ
เอาแม่เดียวป่ะ
มันสูงขนาดนี้เลยเราเนี่ย
เราอันนี้มันเอาลงได้ไหม
น่าจะได้นะผมว่า
มันพับไม่ได้นะแต่ว่ามันถอดได้
มันหมุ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 น
เหรอ
โอ้โห
หนักไม่ปัญญาบัญญัง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โกโกไลเอานิ้วเดียวอีกคนก็เดินจะไม่ไหวแล้ว
เลยนะเนี่ย
โอ้โหไม่ดูกันเลย
ผมหยิบเลย ไม่ดูกันเลยอุตส่าห์ทำมันหนักโอ้โห
คนหนึ่งทำเหมือนหนักมาก
หมดกัน
อีกตัวหนึ่งทำเหมือนเบามากเลย
โอ้ โห
นี่ไงครับราวตากผ้า
ก็จะเป็นราวตากผ้าเนาะแล้วก็อันนี้
คนมันแข็งแรงก็หยิบเอาก็ได้
ตาก็เอาที่นอนของผ้าห่ม
ผ้าห่ม
นี่ผ้าเช็ดเท้า
นี่ไปยังไงนี่เหรอ
ใช่
อืม
มันน่าจะปิดได้พอดีนะพี่นาย
ฮะ
ปิดท้ายได้ดีเลย
คาดว่านะครับ
ได้นั่นเจ้ากระเทินไป
อ้าวเดี๋ยวเราไปเอากุญแจห้องเขาก่อน
ลองดู
เดี๋ยว เอา
ลองดูสิ
ปิดแรงๆนะ มันจะหยุดแรงเออ
แรงได้บอก
อันนี้อยู่ป่ะ อยู่นะอยู่นะ
น่าจะเกือบอยู่
ได้แล้วได้อยู่เอาได้
เอองอก็ได้งอก็ได้ ลองดูสิ
อ๋อรถเกี่ยวข้าวเขาจะออกมาแล้ว
โอ้ได้อยู่เลย
ได้ไม่ตกหรอก
อ่ะมันไม้
เขาต้องรอดันเข้านะพี่นาย
อันนี้ไม้ ใส่ไปได้ไหม
ดันเข้านะพี่นายไหนดันส่งตรงนี้
นี่เอาไปทำราวตากผ้าใช่ไหม
ใช่
ก็ต้องมีคนนั่งหลังจับราวตากผ้าไว้
เอาไว้ด้านซ้ายดิเวลามอไซค์มาเขาแซงซ้าย
เหรอ
แซงขวาจะแข่งก็เอา
คิดเผื่ออนาคตขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่เรานั่งจับไปข้างหลังก็ได้นะ
เหรอ
เราไม่รู้หรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เผื่อมีคนแซง้
ได นี่
ใช่
อันนี้กุญแจห้องเรา
ปลอดภัยไว้ดีที่สุด
เรียบร้อย
โอเค
ถ้าตาใครมาหลุดแถวนี้ก็เก็บไว้ให้เขา
นั่งหลังก็ได้นั่งจับไว้ก็ได้ นี่
ก็วันนี้ใช้บริการรถพี่นายนะผมไปส่ง
ไม่
ที่นอน
เดี๋ยวเขาชนไงต้องเอาห้อยไว้
แล้วก็
ชนนะ
แบบนี้ไง
ไม่ได้เรานะ
ฮะไม่ได้ป่ะ
ราวตากผ้า
ไม่ได้ป่ะ
มันต้องมีอะไรมัดนะ
โอ้หาถุงหาอะไรมามัดดีกว่า
อย่างน้อยๆตุ๊กตาก็ยังดี
ไม่ดีไม่ดีหรอก
ใช่ไหม
ใช่
ห้อยไว้นี่ก่อนงั้น เดี๋ยวหาอะไรมามัด
นี่
นี่ไง เสื้อพี่ปุ้ย
มัดรวมนี่เลยเหรอ
นี่เอาใส่ตุ๊กตาอย่างนี้
เฮ้ยยาวเอายามาใส่ไปด้วยเลย
ฮะ สงสารมันเนาะ
นี่เลยพี่
กันก่อนกลัวเขามาจี้ตูดเขาไม่เห็น
ให้มันกระพือเลยปั๊บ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 
จะต้องมัดก่อนลายๆกว่านั้น
ใครมาหลุดแถวนี้ก็เก็บไว้ให้เขา
นี่
ไปแล้ว
ไป
หลบรถก่อน
นาทีอันสำคัญไม่น่าเลยนะครับผมต้องจากกันอีกแล้วนะครับ
ไปด้วยกันไม่เหรอ
น้องๆบอกให้พี่ไปด้วย
ไปทางขึ้นรถ
ไปขึ้นรถ
ตาไปเถอะเอเดี๋ยวรถเกี่ยวข้าวเขาจะออกมาแล้วนุ่น
ลืมถ่ายคลิปเอาไปด้วยก่อน
เดินทางกันนะครับผม FC
ผมไม่เดินนะ ผมขึ้นรถนะฮะ FC
น้องปอนสีแดงนะ
ครับ เดี๋ยวไปจับสลับกันเลย
บักอาย อีกกระเป๋าขวาดึงนี่แหละ อ้าว
ไปกรุงเทพเฮ้ยไม่ได้เอากระเป๋ามาเผื่อซื้อกับข้าวพี่เธอ เอากระเป๋าให้หน่อยเผื่อได้
เดี๋ยวแวะตลาดด้วยนี่
ซื้อนู่นนี่นั่นก็ว่า
พอดีว่าจะไปตลาดอยู่แล้วเนาะก็เลยไปส่งที่นอนเลย
จะไปตลาดด้วย
ปลาช่อนใหญ่อีกแล้วเหรอ
ตายแล้ว
ได้เหรอ
คนตายบอก
คือมาอยู่ทางนี้เลยวันนี้
เบื่อตื้อบอก
อยู่น้ำ
น้องปอนหมานอีกแล้ว
ไปไปตา
ไปเจอปลาช่อน
กินหมาน
แสดงว่าคืนนี้จะได้กินปลาช่อนน้อง
ส่วนแม่ครัวก็อยู่ทำกับข้าวนะพี่น้อง
อ๋อเดอะนะอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวเดินทางกันนะ
ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ